นี่ค่ะพี่น้องบนนี้นั่นแหละโมเจ็บมันอยู่ใต้เดี๋ยวลองยกเนาะ ปลาขนาดเลยอยู่นี่เห็นอะไรนั่นมัน เอายกไหมยาย
มาที่
หันดีใส่แมงใส่เจ้าดินี่ เจ้าต้องเฮ็ด
มันแย้งมาทุ่งแย้งมาเลยใกล้ทุ่งแย้งมาแม่ได้ไหม
มัน พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง
มันได้กระสอบปุ๋ยนี้
มื้อเช้านี่
คน
ยกตัวแต่จากโมง
จักคนผู้จักนะเข้า มันกลางมองโซ่พี่โก้มันที่เด็กมันกลางไปเห็นมันกลาง ไปเห็นมันยืนอยู่พี่เด็ก
ไม่หันดิมันกำลังลงเห็นบ่หัวดำๆหัน เจ้าต้องแย่งเบิ่งปลาพร้อมได้ปลามันเข้าแล้วเด้ออ่ะลกยกย้ายเข้าแล้วเข้าแล้ว
บ่เห็นหู เอาแล้ว
เข้าแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโดดออกจากมดเจ้าเวลาเจ้านั่นจะต้องเบิ่งปลา
มาเจอ
พอปลามันสิเข้าไปในหัน
ดุงเหรอ ดุงเหล่าปลาไอ้หัวหนูได้นี่
อ๋อก็เจ้าก็คือเจ้านี่แหละ
จ้าทำบ่เห็นมันเด็กทำมันได้เครื่องกระสอบปุ๋ยแล้วมันบ่มี
เจ้าต้องแนมเบิ่งปลาพร้อมเด้อเดี๋ยวคอยสิแนมให้ดอกคอยสิเบิ่งในกล้องนี่
มันอยู่เตอ กระดุงเจ้าหูป่า
แม่ มันเอาหันเพื่อรัด ไว้มันเอ็ดจริง
ต้องเบิ่งปลานี่ปลามันบ่มีแล้วนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่นะมันดูสิ
เอาลองยกดู อย่าไว้นานนะยายยกเลย
เอาพวกเขา ป่าบ่ลงมาเนาะ ไล่มาไม่ใช่ เอาฟ้าโคให้บ่อีอันนี้ว่า ไล่ลงมาจะใกล้ดู
เอาไว้
มันเอ็ดเลย
ไว้ทางเละไว้ทางรากอะไรแมน แต่ว่ามันอาหาร
มันไล่ลงมันยืนเอาอยู่แบบนี้เด้
อ๋อ
ที่มันเอ็ดแบบเลย
อันนี้ผู้หันลงมาแดดฮ้อนอันนี้หัน ตอนแรงหุ่นรัด
เนี่ยมัน
เสารัดแรง
มันก็เอา มันเอ็ดบ่เป็นเนาะ
บ่ได้เน่งตัวเก่าตะกี้เนาะยายเนาะ ปลาลายขนาดแต่ว่ามันบ่เข้าสะดุ้งพี่น้องเอ้ยสะดุ้งสะดุ้งเอาตะอยู่น่ารักเอาสะดุ้งก็เด้ เพราะว่ามื้อเช้านี่เฉพาะมงนี้หาได้กระสอบหนึงแม่นบ่ยาย ได้กระสอบหนึงค่ะยายเพิ่นเว้าบัดนี้เราไปโฮมอยู่เจนี่บัดนี้ โอ้ย นะคะน้ำท่วม ข้าวตายหมดค่ะ
มันอยู่เข่งมันอยู่เข่งเนาะมันอยู่เตอเนาะ
เออ อยู่เทิงอยู่เทิง เออ
บ่ได้
มันบ่เจ็บ
เจ็บมัน
พอปลามันอยู่เทิงหั่นปลาหั่น
โอ้ก็บ่ได้เห็นเลยปลา
คอยเห็น
อ๋อ ก็เอาไว้แบบนี้ใส่ได้เจ็บ
นี่อยู่นี่ก็ได้ยายมาดักอยู่นี่ยายปลาลายขนาดนี้ มาอยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่ เออ
นี่โอ้มันมองนี่โอ้มันอยู่ฮะ
นี่มันเอ๊ะยังไงจะให้มันเจ็บฮะ เออนี่ปลาลายขนาดเลยนี่ จังไดฮะ เออ
มันเอ็ดเป็นหรือว่ามันได้แต่เฮ็ดเด้ เอาเอ็ดเป็นเนาะ
ปลาเยอะมากค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันของเจ้าเขาก็เหมาะอยู่เลยยาย แม่นแม่นแม่นบ่แม่นเราเฮ็ดมองอันนั้นสะดุ้งบ่มองหันพอดีเลย เนาะคือเด้เนาะ
มันอยู่พื้นสิ
แม่นแม่นแม่นคือ
มันอยู่ทางใต้ของป่า
ฮะ
อยู่ทางใต้
แม่นแม่น เจ้าเบิ้งถ้ามันเข้าปุ๊บเจ้าก็ยกเลย
มันอยู่ทางพื้นพอดีมันลอดพื้น
เออสะดุ้งบ่อนั่นเนาะ ตึกปลาค่ะพี่น้องเอ้ยปลาลายขนาดเลยยกลองยกดูยาย
ได้
เราเมื่อละ เจ้าขี่ซาเล้งตั้งหากแม่นบ่ ตัวพุ่นสะดุ้งไผตัวเจพุ่น
ค่อยนี่นะค่อยมาเป็นเขาก็ไม่ไปเอาแล้วค่อย
เจ้ามาบางบ่ายนี่เนาะ
เราเมียเอาปลามาลูกเรา
นี่ค่ะน้ำแบบนี้มีแต่ปลานะคะพี่น้องนี่เห็นแต่หัวนะคะนี่ ปลาลงค่ะพี่น้องในขนาดเลยนี่ เห็นแต่หัว แต่ว่าสะดุ้งเขาไม่สามารถอันนั้นได้ค่ะเพราะว่า หั่นเราก็ได้อยู่ <laughs> ว่าได้อยู่เนาะยายเนาะสะดุ้งน้อยอยู่เนาะ เอาเตาะอยู่ได้สะดุ้งลาวได้
สะดุ้งมันพระเจ้าปลาไว้เถอะ
เออ
เราเอาไว้อย่างนี้เฮ้เรา สอนตะป่าเนาะ
ยก เราก็ได้อยู่เด้ เอาเตาะอยู่
มันทำบ้านละห้วย ที่ไหนตัวว่าซื้อหลับได้เลย
เบิ่งหัวปลาหั่นละยายเอ้ย
ห้องเขาก็เบิ่ง มันอยู่พื้น
เอายกเขาแล้ว อันเด้ได้อยู่โหปลาบอกใหญ่เนาะ
เจ้าอันมาเบิ่งเราโหน่
เมื่อเช้านี้
ตอนบ่ายตอนนี้เลย
โอ้คอยอยู่ค่ะคอยอยู่ทางพุ่น
อ๋อ
คอยไปถ่ายทางพุ่นทางพี่น้องคอยต่อตรงอยู่พุ่น คอยก็อยู่น้ำเอ้ยคอยอยู่นี่อยู่ได้หากบ่เห็นไผมาคอยมาเมื่อเช้านี้เรามาบางบ่ายนี่มั้งโอ้ยายจะบึงจะพูดเลยยายเป็นพันยาย ไปยกอยู่หั่นนะยาย เป็นพันเออเจ้าขึ้นเหยียบน้ำมาเลย เออตักสะดุ้งลง มันกำลังสิไป เออโอ้ยลอดไตหมดยายเอ้ย <laughs> ลอดไตลอดไตบ่ได้บ่เข้าเลย <laughs> แยงไผเด้เนาะยกแยงนี่ออกบ่เนาะ
โอ้ยแยงเขาเจ้า
ถ้ายกแยงออกในคักเนาะยายเนาะ
เออ อ่อนป่าเนาะ
เออบ่เข้า สะออนสะออนสะออน ปลาลายขนาดแต่ว่าบ่เข้าสะดุ้งน้อย
เอาบ่ได้เนาะ
สะดุ้งเราก็เอาเตาะอยู่ นะคะพี่น้องมายกทางนี้ต่อ โอ้ทางลงแฉะมาก ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะบนภูเขาทางลง ที่ตึกสะดุ้ง มานบ่ยาย บ่นะคะ บริเวณในเขาตึกปลาค่ะพี่น้อง นี่ทางนี้นะคะ สะดุ้งสะดุ้งเขาจะตึกเต็มนะคะ ตอนเช้าตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยกุดแห่ค่ะพี่น้อง ห้วยกุดแห่หนองกระโตกบ้านเฮานะคะ พี่น้องที่ตึกปลา เป็นปลาธรรมชาติค่ะแหล่งน้ำธรรมชาติ ปลากันหลายขนาดปลาขาวปลาสูดปลาอย่างค่ะพี่น้องลายลายลายอยู่นี่ มีแต่สะดุ้งที่เขามาตึกค่ะตั้งแต่มาเช้าแม่เพียวก็มาเฝ้าแต่เช้าค่ะมาเช้านี่ นี่ค่ะ